มีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับที่จะเอามา เล่าให้ฟังนะครับก็จะพามาชมพระ วังหน้ากันอีกสักองค์องค์นี้ จะออกสี ส้ม อมม่วง พระวังหน้าดูแล้วมีเสน่ห์นะครับ แต่ละองค์พระ ซึ่งทำให้กับผม สนใจ ได้ศึกษาความเป็นมา เลยต้องหาข้อมูลและศึกษามานาน ตามสถานที่ต่างๆ ได้พบเจอผู้คนบางคนเขาก็มีพระพิมพ์นี้นะครับมีพระพิมพ์นี้ทีเดียวที่เอามานะครับเขาก็เล่าว่าได้พระมาตั้งแต่รุ่น คุณปู่ ปู่ได้มาตั้งแต่รุ่น ทวดได้มาเป็นพระมรดกตกทอด นะครับ ในวงตระกูล ทีเดียว ได้พูดคุยได้ฟัง ยิ่งทำให้กับผมคนรุ่นหลัง อย่างกับผม ทึ่งในความศรัทธาต่อองค์พระ ของสมเด็จพุทธจารย์โต โดยการบอกเล่าของแต่ละท่าน ครับ บ้างข้อมูลในแต่ละสถานที่ นะครับ ก็ยังมีเรื่องเล่าบันทึกไว้ในหนังสือนะครับว่า พระของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับมีจริงนะครับ ซึ่งมาตรงกับคำบอกเล่าของเจ้าของพระที่เขามีไว้ครอบครอง ครับ นี้ดูนะครับองค์นี้จะมีความงดงามจริงๆพระองค์นี้ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเป็นพิมพ์สองหน้า นะครับปีพศสองสี่ศูนย์แปด ด้านในมีกริ่งนะครับ เขย่าจะมีเสียงกริ่งนะครับ ก็จะเขย่าให้ ฟังนะครับว่ามีเสียงกิ่งไหม แต่พระองค์นี้ไม่ได้ปิดทองนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าให้ดูเห็นไหมครับไม่ได้ปิดทอง แต่มีโรยผงพลอยสีระยิบระยับนะครับสีระยิบระยับ เป็นเม็ดพลอยมีสีส้มสีเหลืองสีแดงนะครับ สีขาวสีเขียว นะครับ ลักษณะเหมือนพลอยกระจก เป็นเหลี่ยมๆนะครับเป็นเหลี่ยมๆพลอยกระจก นะครับ นี่ก็เป็น ชนวนมวลสารของสมเด็จพุทธจารย์โต นะครับ แล้วดูนะครับตามซอกอ่ะทีนี้ นะครับตามซอก แขนของพระนะครับ ความเก่าความอะไรเราจะมองเห็น กับสายตาและสีสันของพระนั้น จะบ่งบอกถึงว่ามีหลายสีนะครับเห็นไหมครับนี่ สองสี่ศูนย์แปดนะครับ ด้านหลัง นะครับด้านหน้ากับด้านหลังเห็นไหมครับ นี้ด้านหลังซูมเข้าให้ดูชัดๆนะครับนะครับ ก็จะพลิกมาให้ดูด้านหน้าแล้วก็จะให้ดู สีสันของพระแล้วก็ความเก่านะครับ เนื้อทองเห็นนะครับ ครับ เก่าทีเดียวถ้า สังเกตดูพระก็ต้องดูที่พิมพ์ทรงของพระนะครับเห็นไหมครับ ทรงพระเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แปลว่าพุทธศิลป์ของ พระองค์นี้ จะมีความ งามสมบูรณ์แบบ ความคมความชัด นะครับ ก็เอามาให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วก็จะได้พิจารณาศึกษาไปนะครับ เห็นไหมครับกิ่งจะดัง